น้ำปลาตัวนี้ค่ะ มันคือน้ำปลาอะไรคะ คือหลายคนยังรู้จักน้อยอยู่ค่ะ
น้ำปลาตราหอยนางรมตัวนี้มันเป็นสูตรอเนกประสงค์ครับก็เป็นสูตรราดปลาทอดดั้งเดิมเลยคือจริงๆตอนนั้นวัตถุประสงค์ที่เราทำเนี่ยเป็นน้ำปลาที่ทำสำหรับราดปลาแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นอเนกประสงค์มันสามารถเอาไปคลุกปีกไก่หรือไปคลุกหมูอะไรอร่อยได้เลยแต่จริงๆวัตถุประสงค์หลักที่แรกเนี่ยที่เวลาเราไปกินตามร้านอาหารที่เราชอบสั่งปลากระพงทอดราดน้ำปลาอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็เลยทำตัวนี้ออกมาคือเผื่อที่บ้านคุณมีปลาชนิดอะไรก็ได้ปลาทูปลาอินทรีคุณทอดกินแล้วคุณอยากจะได้ feel เหมือนไปทานร้านอาหารเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งปรุงคุณใช้ตัวนี้ผสมใส่ราดปลาได้เลยครับ
อันนี้คือปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ปรุงสำเร็จเรียบร้อยก็จะมีความเค็มๆหวานๆ
อยากให้พี่โจแนะนำเมนูที่เหมาะกับอันนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ
ก็คือปลาทอดเนี่ยแหละแต่ว่าปลาทอดราดน้ำปลาเนี่ยคือเวลาเราทอดปลาแล้วใช่ไหมฮะเวลาเราเอาน้ำมันออกเนี่ยอย่าเอาน้ำมันออกทั้งหมดให้เหลือน้ำมันไว้ก้นกระทะนิดนึงแล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่ลงไปพอใส่คลุกนิดนึงแล้วก็เอามาราดตัวปลาอีกทีมันจะมีความเค็มๆมันๆจะอร่อยมากตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยใครได้ทานเนี่ยติดใจทุกคนยิ่งเด็กๆเนี่ยชอบเลยเพราะมันจะเค็มๆหวานๆแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่อยากจะทำเมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรเพราะว่าตัวนี้มันมีความเค็มความหวานอยู่แล้วใส่ราดไปปุ๊บมันก็จะเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาได้เลยหรือเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาเราก็ราดได้เลย
พี่โจคะ อันนี้มันเค็มๆหวานๆ แล้วมันต่างกับ Selected ยังไงคะ มันก็เค็มๆหวานๆ
คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันใช้น้ำตาลซึ่งคนละสูตรกับ Selected ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปเพิ่มความหวานดังนั้นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำตาลตัวนี้น้ำตาลโดยธรรมชาติจะอร่อยกว่าสารสกัดที่เป็นอย่างอื่นเช่นโซบิทอลอะไรเงี้ยถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นกว่าครับ